ที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์รูปภาพกล่องพัสดุที่ใส่สินค้าที่สั่งซื้อทางออนไลน์ เป็นแม่แรงแบบเกลียวที่มีการสั่งซื้อทาง Facebook รับน้ำหนัก 8 ตัน ใช้ระบบลมดันในราคา 2,400 บาท แต่กลับได้รับแบบเกลียวรับน้ำหนักได้เพียง 2 ตัน จึงได้นำมาโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวเพื่อเป็นการเตือนภัย โดยที่มีผู้ใช้ Facebook ส่วนใหญ่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และบอกว่าเคยโดนหลอกส่งของไม่ตรงปกในลักษณะนี้มาแล้วเช่นเดียวกัน และต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้ติดต่อไปยังเจ้าของ Facebook คือนายสุรชาติมูลละไมอายุ 57 ปี เป็นเจ้าของร้านชาติเจริญการยางในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยบอกว่าตนเองได้สั่งสินค้าที่มีการโฆษณาขายทาง Facebook แต่พอแกะกล่องออกมาก็พบว่าของในกล่องที่ส่งมาสินค้าไม่ตรงปกตามที่โฆษณาเอาไว้ เพราะสินค้าที่โอนเงินสั่งคือแม่แรงที่รองรับน้ำหนักได้ 8 ตัน ใช้ระบบลมดันในราคา 2,399 บาท แต่สินค้าที่ได้รับคือแม่แรงแบบเกลียว รับน้ำหนักได้เพียง 2 ตัน จึงได้โทรกลับไปที่เบอร์ที่ตนเองสั่งสินค้าแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ตนเองจึงมั่นใจว่าถูกมิจฉาชีพหลอกขายสินค้า จึงได้ไปติดต่อที่บริษัทที่มีการนำสินค้ามาส่ง โดยทางบริษัทก็ได้ให้คุยกับ call center และแนะนำให้เข้าแจ้งความลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน และให้รวบรวมเอกสารการสั่งซื้อสินค้า พร้อมเอกสารการแจ้งความ ส่งไปยังแอปของบริษัทขนส่ง เพื่อให้ทางบริษัทตรวจสอบ Facebook ที่ขายสินค้าดังกล่าว โดยหากพบว่ามีการหลอกขายสินค้าจริงก็จะทำการคืนเงินให้